สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan นะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของทางแม่หญิงเซนเซนะคะ คลิปนี้มาฝึกพูดประโยคภาษาญี่ปุ่น เวลาขอใช้ห้องน้ำและคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง มาดูคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ คำที่แปลว่าห้องน้ำ 4 คำที่เห็นบ่อยในญี่ปุ่นนะคะ มาฟังเลยค่ะ トイレお手洗い化粧室トイレットลองฝึกพูดตามนะคะ มี4คำฝึกพูดตามนะคะ ทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำ トイレットペーパー ลองพูดตามค่ะ ที่ล้างมือ อ่างล้างมือ เซนเมนได สบู่เหลวล้างมือ ハンドソープห้องน้ำอยู่ที่ไหนเหรอคะ お手洗いはどこですか อันนี้เป็นประโยคเบสิกพื้นฐานที่คนเรียนภาษาญี่ปุ่นระดับต้น คิดว่าน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับสูงขึ้นมาเป็นภาษาสุภาพ เวลาเราไปแบบบริษัท ขอเช่าแมนชั่น หรือไปสุสาน หรือไปที่สถานที่แบบที่มันไม่ใช่คนรู้จักสนิทชิดเชื้อมากนัก จะพูดประโยคนี้ค่ะお手洗いをお借りしたいのですが、どちらでしょうか อยากขอยืมใช้ห้องน้ำค่ะ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเหรอคะ ลองพูดตามนะคะ ขอยืมใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ お手洗いをお借りしてもいいですか ลองพูดตามค่ะ ขอยืมใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ お手洗いをお借りしても大丈夫ですか พูดตามนะคะ ขอยืมใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ อีกระดับหนึ่ง เลเวลที่สูงขึ้นมานะคะ สุภาพขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง お手洗いをお借りしてもよろしいでしょうか สามารถขอยืมใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ お手洗いをお借りできますか ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเหรอคะ お手洗いはどちらでしょうか อันนี้ก็จะเป็นแบบคำถามแบบสุภาพนะคะ ขอโทษทีค่ะ ขอยืมใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ 恐れ入りますが、お手洗いをお借りしてもよろしいでしょうか อันนี้ค่อนข้างสุภาพมากๆเลยนะคะ อาจจะพูดยากนิดนึง แต่ถ้าฝึกบ่อยๆแล้วเราจะชินกับการออกเสียงนะคะ ถัดมาค่ะ ขอโทษทีค่ะ สามารถขอยืมใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ 恐れ入りますが、お手洗いをお借りできますか เป็นยังไงบ้างคะ ประโยคในวันนี้ ลองฝึกพูดนะคะ แล้วคุณจะชินกับการออกเสียงค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถาม เขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วทางแม่หญิงเซนเซจะมาเขียนตอบข้อสงสัยให้กับทุกๆคนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจ อีบุ๊กหนังสือออนไลน์นะคะ แล้วก็คอร์สภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ของทางแม่หญิงเซนเซ สามารถติดต่อมาทาง LINE QR Code ตามที่แปะไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ